กราบรับใช้งานทุกท่านด้านหน้าเวทีครับ ติดตามในท้องเรื่องดวงใจแม่เป็นแฟนรายการหวังว่าพี่น้องคงจำเหตุการณ์นั้นได้ครับ เด็กคนนี้ที่เมืองสองคอนอุทยานกระบือ นะครับ ที่เป็นสายเลือดของดาวตลกด้านพยา และติดตามด้วยดาวตลกรายการลิเกเฮดพีครับพี่น้องทางช่องวัน และก็ติดตามครับละครครับผู้กองเจ้าเสน่ห์ครับ ดาวตลกจากปาก
ชีวิตของหนุ่ม สิ่งใคร เป็นลูกชาย แม่มัน
ไม่หวานด้วยครับ
แกเลี้ยงด้วยใจ ปิติ ไม่เคยตำหนิและอาย น้อง มาเล่นมาลาย ก็อยู่ใกล้ น้อง มาลีก็ ขนอง ส่วนมากไรน้องก็ร้าย เพราะความจน ต้องทนหนัก จะหารัก ไม่มี โสด สิ้นสี หรือก็ ไม่มีความหมาย ไม่อยากเข้าเขตหน้าหนาว ผมอยากกอดสาวเงินหนัก แต่มันก็ทุกข์ ใจนะ กลัวเขา จะรัก ละลาย ผมอยากเพียงข้า สาวรังขาว ที่เป็นลูกเจ้า ลูกนาย
เมื่อเย็นมาถึง โรงลิเก คนก็เร่ เข้ามาทาม
ว่าอะไร
ทำไมตลกตัวดำดำ ผมก็ไม่รู้จะทำก็ยังไง เขาบอกให้เล่นลิเก กันไวๆพระเอกก็ต้องเล่นกันไวๆส่วนดาวร้ายก็ต้องเล่นไวๆตัวตลกก็ต้องเล่นไวๆคนตีระนาดก็ต้องตีไวๆคนตีฉิบก็ต้องตีไวๆเขาเล่นไวๆด้วยกันทั้งนั้น แต่พอถึงรางวัลไม่ไหว ไม่ทันไม่พ้นฉากแรกแล้ว
เราไว้ใจกับแม่เข้ามา
เขายังใจเย็นอยู่เดียว
ชีวิตของฉันสิงห์ไพร เป็นลูกของแม่มะลิ แม่รักฉันมาตลอด ฉันต้องการสิ่งใดแม่ก็ให้ ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
สิงห์ไพร
สิงห์ไพรถ้าเป็นพระเอกกับโจ๊กนี่ออกแล้วต้องชื่อเห็นมันของกันชื่อสิงห์ไพร
รางวัลข้างเวทีนะครับน้องไทยครับ
อันนี้มาไวแล้วล่ะ
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับผม ครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สำหรับรางวัลครับ
ขอบคุณนะ
เอาแล้ว
สิงห์ไพร มองอะไร
ไม่รู้มันก็ยืนฝั่งตัวเขาเรียกตัวโจ๊ก อ๋อแสดงแม่เนี่ยชอบทานของหวาน อย่ากินมากนะแม่นะเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะแม่ ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกทองหยอดปอดใหญ่ของเราครับผม ขอบคุณมากครับ ทองหยอดทางด้านนี้ด้วย ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณแม่ที่มาจาก ทางด้านซ้ายมือมาจากไหนครับทองหยอด
นะ ขอบคุณมากครับ
มาจากไหนมาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
ก็มาจากบ้าน ชีวิตของฉันสิงห์ไพร ชื่ออะไร
เรื่องสิงห์ไพร
สิงห์ไพร
ไม่รู้
เป็นอะไร นี่พี่ จ๋า ฉันไม่เป็นบ้านะ
ไม่ต้องเลยแล้วก็บ้านแล้วก็บ้าน
เอาเลยไม่ต้องกลัว อยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ลองเรียกก่อนนะพี่นะ พี่สิงห์ไพรจ๋า พี่สิงห์ไพร อยู่ในบ้านแล้วจ๋ามาแล้วก็ออกมารับหน่อยสิ
เฮ้ย
นะ
ไอ้กูถามไอ้คือลิเกนี่เขาเล่นในเตาอบโเนี่ย
ไม่ใช่
มีไฟเนาะ
กระแสไฟเยอะ
เฮ้ยมีคนมาเรียกว่ะ
เสียงคุ้นๆเหมือนน้องอะไร
เหมือนน้องใครนะ
น้องฉัน
น้องแกน้องอะไรใช่ไหม
เจ้าอะไร
ก็อะไรกูรู้เลยว่าน้องอะไรอ่ะเขาชอบมึง
นี่
เขารักมึงเอาง่าย
แกเป็นเพื่อนฉันแกอย่าพูดแบบนี้
ๆไม่แต่กูพูดฟังว่าเขารักมึงแต่เขาไม่ได้รักแบบพี่ชายเขาเลยมึงก็รู้
แกอย่าพูดมานะคนอื่นเขาได้ยินเนี่ยน้องได้เสียหาย
มันก็ดีไงทำไมอ่ะ
แกพูดอย่างนี้ไม่ได้เราทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันและฉันก็ไม่เคยชอบน้องแบบนั้น
พี่น้องกันเองไม่ไปเสียอะไรแล้ว
อันนี้ครับน้องมาเรียกแล้วไปเรียกดีกว่า
ทองหยอดทองหยอด
ดูช้าจังเลยอ่ะ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกทองหยอดนะแม่นะทิ้งท้ายของนี้เดี๋ยวกูออกไปต้อนรับน้องเอง
ขอบคุณครับ
ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจะต้องรับแม่หน่อย
รับมาหลวงพ่อของฉันเนี่ย อ้าว มาลาย
พี่
มาทำอะไรเนี่ย
อ๋อก็มาหาพี่สิงห์ไพรสิจ๊ะ
เอ้ย
รับรางวัลก่อน ติด
นี่เหลือแล้วได้ผม ยืมติดนี่กับพี่นะแม่
ไม่ได้
มันจะไม่อยู่ ขอบคุณครับผม มาทำอะไรนะ
ก็ฉันมาหาพี่สิงห์ไพรไงจ๊ะ
มาพี่สิงห์ไพร
ใช่
พี่รู้แล้วว่าคิดอะไรกับสิงห์ไพรมาเนี่ย
พี่พูดอะไรก็ไม่รู้
ไอ้พี่พูดถูกใช่ไหมแต่พี่มีความลับจะบอกสิงห์ไพรก็บ่นถึงอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ
แหมหักเป็นพ่อยกแต่เด็กเลยนะอยู่นะ เฮ้ยน้องมึงเป็นพวงมาลัยมึงติดตังค์ป่ะเนี่ย
น้ำใจเขา
อ๋อน้ำใจเขาเอ้ยอันนี้พี่พูดไหนเลยนะ
อะไรก็บอกรู้ไงว่าฉันรู้สึกยังไงใช่ไหมล่ะ
แต่พี่มีความลับจะบอก
ความรักอะไรจ๊ะ
ความลับสิงห์ไพรไงว่ามันบ่นถึงมาลัยทุกวันเลย
บ่นถึงฉัน
ใช่ก็พี่อยู่มาตลอดนะจะรู้ได้ไงล่ะ
บ่นว่าอะไรอะพี่
ยามที่มันกินข้าวเนี่ยนะมาลัยมันเห็นหน้ามาลัยเนี่ยลอยเต็มจานข้าวเลย
พี่พูดจริงๆเหรอจ๊ะ
จริง จริง
เขินจังเลยอะ
ยามที่มันนอนเนี่ยนะเวลามองฟ้าเห็นหน้ามาลัยเนี่ยลอยเต็มเพดานฟ้าไปหมดเลย
อะไรจะขนาดนั้นน่ารักอะ
เฮ้ยจริงๆนะ ยามที่มันเข้าห้องน้ำนะมันเห็นหน้ามาลัยเนี่ยโผล่มาเป็นรูเลยนะ
เอ๊ะฉันคนนะไม่ใช่คลี
อีบ้านางเอกว่าอะไรเปรียบตัวเองเป็นขี้ กูสาพูดให้ดูดีว่าเป็นงูเหลือม โผล่มา
ติดตามแม่
อันนี้เข้าไปเลยดีกว่า
จ้ะ
รออยู่ไหนเข้าไปเลย
พี่สิงห์ไพรจ๋า พี่สิงห์ไพร
นี่
คิดถึงจังเลย
อะไร จะมาหาพี่มีอะไรหรือเปล่าแต่นี่ขยับไปหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าคนเขาเห็นเจ้าจะเสียหายเจ้าเป็นหญิงก็โตแล้ว
เสียหายอะไรนะจ๊ะคนกันเองทั้งนั้นใครจะมาเห็นล่ะ
มันก็ไม่ดีเจ้าเป็นหญิงนะ
พี่สิงห์ไพร
ทำไมเหรอ
คือว่า ฉัน มีอะไรอยากจะบอกพี่นะจ๊ะ
มีอะไรจะบอกพี่เหรอ
ใช่
ถามเขาสิว่าเขามีอะไร
มีอะไร
ฉันมีความในใจอยากจะบอกพี่เอาอย่างนี้แล้วกันนะฉันเป็นคนตรงๆไม่ชอบพูดอ้อมค้อม ฉัน แอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
แอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
ใช่จ้ะ
ที่ไหนอ่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาก็คือ พี่สิงห์ไพรไง
จัดเลยจัด
เจ้ารักพี่เหรอ
ใช่จ้ะ
พี่ก็รักเจ้าเหมือนกัน
พี่พูดจริงๆเหรอจ๊ะ
จริงสิ
ถ้าพี่รักฉันเนี่ยเราสองคนก็ต้องทำอะไรนะแต่งงานกันเลยนะ
นี่ เธอคิดมากแล้วพี่รักเจ้าเหมือนพี่กับน้องกันไม่ใช่ว่าพี่รักแค่เจ้ามานะมันนี้พี่ก็รักเราเป็นพี่น้องกันทำไมจะรักกันไม่ได้ล่ะ
แต่ว่าฉันไม่ได้รักพี่แบบนั้นนะจ๊ะ คือว่าฉันรักพี่แบบผัวเมียนะจ๊ะ
แหมทำเป็นตกใจมึงไม่เคยได้ยินคำนี้
อะไรวะ
มาสิ
ทำไมล่ะจ๊ะ
จะไปนั่งที่หลังทำไมวะ
อะไร ถ้าเจ้ามีเรื่องกับพี่ก็จงพูดมา แต่ถ้าจะมาพูดเรื่องนี้ นู่นประตู ออกไปซะ
ไปไล่เขาทำไมล่ะเขามาหาถึงที่แล้วนะ
เป็นพี่น้องกัน
ก็ดีกับกูนะป่าไส้เอี่ยมเลย
แสดงว่าไม่ชอบใช่ไหม แต่ฉันโตแล้วนะ คือว่าฉันอยากจะบอกว่า สวยแล้วจ้า
เป็นไรอ่ะอ๋อร้องเพลงจีบ
สาวแล้วจ้า เข้าด้วยนะอย่าช้ารีบมาจองตัว
ไอ้นี่เขาไม่ชอบสาวเขาชอบแก่
ไปเดี๋ยวมันจะสายใกล้ไปกับพี่ ขับรถเราดีๆเป็นโอกาสดีที่จะรู้ อยากจะสนใจ ของใจนั้นชัวร์รักน้องไม่ต้องกลัวหัวน้องไม่กลัวอย่ามัว สาว สวย เอาด้วยนะอย่าช้ารีบมาติดตาม รีบไปกับบอกน้องเสียไวๆทำมองไม่มาจะรักคนหัวใจอยากไปบอกทางพี่ลอยดวงใจจะสอนอยากจองช้อนชอบกินชาไม่กินไม่กินไม่ลาพ่อไม่เคยเมตตาใจฉันสวย จ้า จ้าไม่หาย
แม่
ช้ารีบมา
แล้วบอกไม่ชอบ
ไม่ว่าเอาแต่เอาไม่เคยมาช่วย
จะนอกไปไหนวะ
ด้วยดูตัวไม่ร่ำรวยแต่ใจ รักที่ทุกสิ่งไม่เอา รักเขาไม่เอารักกัน รักเขาอย่าเอาแต่ฝันไม่รักกัน สวย จ้า จ้า เอาไม่หายช้ารีบมาสู่ขอ สวย จ้า จ้า เอาไม่หายช้ารีบมาสู่ขอ
เลิฟ love love ไอ้นี่ love ไปตบเขาทำไมอ่ะเขาอุตส่าห์บอกความในใจ
จะไม่ได้พ้นอะไร เอ็งคิดยังไง กับพี่ มาพูดจา บัดนี้ มองแล้วไม่ดีสักสิ่ง
เจ็บนะ
เป็นน้องลงสาย รู้ผิด ทำไม จึงคิดอุบาททำไมจึงคิด พิศวาส เอ็งมันอุกอาจอย่างนี้ อย่าเอาพี่ไป เป็นผัว มาลัย เอ็งชั่วจริงๆ
น้องเขารักเออ
ออกไปเลย
พี่ เป็นพี่คนโต
นะ
ทำไมทำโง่
อุ้ย
ไม่เคยมอง น้องสาว
นะ
กับนักข่าวเป็นพิษ จะกอดน้องไว้ในใจ
ไม่ชอบแต่ยืนให้เขากอด
จะบอกสดใส สิ้นสิ่ง
ออกไปดิ อะไร ถ้าเจ้าไม่ออกไป พี่จะตีเจ้า ออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ที่นี่นะ